สวัสดีครับผมมานี่ผมมารีวิวเซ็ตหนึ่งร้อยบาทไก่ทอดนะ
Family ไก่ทอดครอบครัว
ไก่ทอด Family ครับไก่ทอดครอบครัวเซ็ตหนึ่งร้อยบาทครับ
ไก่ทอดครอบครัว แถมเถ้าแก่แบรนด์ดังพร้อม
ตำ ตัวแก่
เอากินกับไก่มันเขา
อ่าอันดับแรกผมขอประเดิมด้วยแฮมเบอร์เกอร์นะครับ
ยับไอ้แม่
ไก่ก็ ชิ้นพอดีนะครับ
เป็นจิ้มอยู่ที่นี่
ว่องน้ำจิ้มนะครับผมน้ำจิ้ม น้ำจิ้มยังไง
น้ำจิ้มอันนี้น้ำจิ้มบักขามบ้านเรา
มะขาม
พี่ว่ามาไอ้ได้ไอ้ได้กินแค่นั้นกันก่อน มันยังบ้านนอกอยู่
อืมจิ้มมะขามแซ่บว่า
ฮะ
จิ้มมะขามแซ่บว่า
เข้ากันบ่
เออ
อันนี้เบอร์เกอร์นะ
เออ
โอ้คักเหรอ ตัวกูบ่นี่
ว่าแล้วนะ แล้วก็อย่างอย่างแซ่บเลยอ่ะ
แฮมเบอร์เกอร์นะ
ร้อนอ่ะขนมปังก็แบบอันน้ำจิ้ม พออยากจะคนมักก็ทำละ
เออแม่นๆ
ผมมักอย่างนี้เนาะ
ผู้ใดอยากเอาแต่ชีสโตก็ได้
อืม อยากอยากใครอยากลองอ่ะสั่ง เพิ่มมาเลยนะครับ
มี นี่นั่นคือแกะง่ายๆอยู่ ตายแล้ว ยากนำของยุโรปของโลก อืมก็สิแกะได้
ก็อะไรอย่างเงี้ยมั้ง
กับไก่ หรือสิบี้ใส่ก็ได้แล้วแต่ตัว
ตอนนี้แหละ
อันนี้ก็ร้อยหนึ่งอัน อันนี้บ่แม่น เออแม่น แต่ว่าปาดตอนนี้ครับ มันเฮ็ดตอนนั้นตอน
อืม
เป็นเลยกับอันมันตัดรสพริกนี่บ่
อืม
ลองบ่ หลาย แถมเด้อนี่ อันนี้แถมนะครับ ทุกออเดอร์
นี่ใครไล่ชดอยู่นี่ใครไล่ชดอยู่นี่นี่ ไล่ชดเหรอ มาพี่นุ่มมาปิดร้านป่ะ
ก็บอกว่าเดี๋ยวเอาออกมาให้
อืม บ่ว่างบ่ว่าง เดี๋ยวขอพิมพ์ไปเดี๋ยวขอพิมพ์
ขอบคุณให้เบอร์เกอร์อยู่
อืม เอาบ่ถ้าข้อยส่วนตัวว่าน้ำจิ้มไก่เออน้ำจิ้ม
อืมมันแล้วแต่คนมักอีหลี
มา อ้ายว่าเขาว่า อืมมันมีความส้มของบักขามนิดหน่อย
อืม
ความมันของไก่ กับเนื้อไก่
ถ้าใส่
จะออก
ครับราดใส่นี่เป็นแบบรวมมิตรไปนะแต่ว่า
อืม มันหวานน้อย
มีครบทุกรสเลยอืม ตุ๋นไก่ครับ
อิ่มนะ ผมอิ่มเลย
มีอยู่ บ่ไปเดี๋ยวให้
ผมอิ่มเลย
บ่อันเบิ่งนี่คือจั่งมันตอนน้อยแต่ว่าใส่ปากตอนใหญ่แท้เลย
อีหลีอิ่มอีหลีเด้อเนี่ย
มันหดเข้า ให้เบิ่งความหนานะครับนี่ เนี่ยอ่านให้ดูหน่อย แต่ว่า เออเครื่องร่วมเนี่ยครับ
อิ่ม พออิ่มเนาะ มันต้องซื้อช่วงประมาณ ทำมาบ่ซื้อสองร้อยก็ซื้อเท่าไหร่ห้าสิบ ร้อยหนึ่งนะผมอิ่มนะตอนโตผมประมาณร้อยห้าสิบอิ่มประมาณไก่สองสอง ทำบ่เกินหนึ่งไก่ประมาณอีกสักสามสิบ
ใส่เพิ่มอีก
งานไก่เพิ่มอีกร้อยห้าสิบไก่เพิ่มอีกสักตอนหนึ่งเพราะว่าไม่อิ่มเลย
คือว่าไอ้ว่าแบบนี้จุใจว่า
บุก
นุ่มมาก
อืม
เนี่ยจุจุใจเลยเนี่ยมาเอง อือ
อิ่ม ไม่เขาบอกว่าอย่างคนกินหลายแต่ว่านี่มันอิ่มอีหลีว่ะ
มีของมากหรือเปล่า กินโคกหรือเปล่า
แต่ถ้าได้กินของได้หมดเลย กินโคกกับบักเกียวเลย
เดี๋ยวลองพักยกเดี๋ยวปิดกล้องเดี๋ยวพักยกเบิ่ง
ตื่นมาได้กินเขาอยู่
เดี๋ยวเอาปิดกล้องเดี๋ยวพักยกเบิ่งว่ามันสิถึงว่า
อืม
การผมขอฝากไว้นะครับออเดอร์ฮอดวันที่ เก้านะครับส่งวันที่สิบนะครับจักออเดอร์ก็บ่เป็นหยังครับเอาแล้วแต่ความชอบความมัก ไผนะครับซื้อฝากลูกฝากหลานก็ได้ผมลดต้องมาเฮ็ดเจ็ดละ หนึ่งร้อยเพื่อให้ได้กินทุกคนนะครับนี่แค่สิบห้าเจ็ดนะครับ ขอขอตัวลา เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ